สวัสดีครับพบกับผมราชันพาเที่ยวเช่นเคยนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องเอ้ย วันนี้ผมสิพามาเบิง งัวลูก เอส เค ห้าสามห้านะครับผม อยู่คอกอันนี้ครับ มาเบิงเลยครับผม อันนี้ครับลูก เอส เค ห้าแม่นบ่ตัวไหนนะเออตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ลูก เอส เค ห้าสามห้าครับ จักเดือนแล้วครับตัวนี้ จักเดือนครับผม
จะเกิดว่ารู้
ก็ได้เดือนกว่าปะ
ว่าเดือนกว่าเนี่ย
นั่นบ่
เดือนกว่าเดือนกว่า
อืม ลูก เอส เค ห้าสามห้านะครับเป็นตัวผู้นะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวผู้ ช่วงยาวครับ ลำตัวดีแข้งขาไงครับ หน้างามครับงอผูตัวนี้ครับผม อยู่นี่เพิ่นก็มีลูกฮุดตัน เก่าๆทับหนึ่งอีกนะครับผม นี่ครับลูกฮุดตัน เก่าๆ ทับหนึ่งครับ ตัวนี้สิเกิดหลังตัวผูอยู่ครับประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับผม นี่ครับนี่แม่เพิ่นครับ ลูกสาวหุดตันครับ อันนั้นแม่ตกเถิกครับผม นี่แม่งัวเถิกครับ นี่แหละครับลูกเพิ่นตัวนี้ครับผมงัวเถิกนี่ เอสลูก เอส เค ห้าสามห้าเจ้ากระทิงแดงครับ เป็นไดงามบ่ครับผม พามาเบิ่ง อยู่คอกเพิ่นครับถึงในคอกเพิ่นเลยครับนี่ ยืนท่ากับยืนท่างามครับผม นี่ครับ นี่พามาเบิ่ง sample ซื่อๆนะครับเดี๋ยวมื้อหลังว่างๆสิมาถ่ายใหม่นะครับผม นี่ครับผม หัวกับ ยุนดีครับผม หัวมุ่นดี อยู่ขอกเพิ่นครับ หลังจากนี้ก็ ขอฝากติดตามกดแชร์ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครั้งต่อไปครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ